ความเครียดเรียกว่า strain นะ หัวข้อต่อมาคือเรื่องในส่วนของความเครียดนะก็คือ strain นะอย่างที่เกริ่นกับพวกเราไปตอนทฤษฎีนะครับสรุปทฤษฎีเนี่ย ก็คือความเครียดเนี่ยถ้าเป็นเครียดฉากเนี่ยมันจะเขียนแทนด้วยตัวเอปซิลอน อักษรกรีกเช่นเดียวกัน นะครับมันก็จะคู่กับเค้นฉากครับ ก็จะมีทั้งเครียดดึงแล้วก็เครียดอัด เท่านั้นเอง นะส่วนตัวถ้ากรณีของความเค้นเฉือนเนี่ย มันก็จะมีความเครียดเฉือน แต่ความเครียดเฉือนเนี่ยมันเป็นค่าที่วัดได้ยาก ตามการทดสอบ อะไรต่างๆเขาบอกเป็นการวัดค่ามุมที่มันเปลี่ยนแปลงหรือมุมที่มันเย้ไป ซึ่งมันเกิดขึ้นน้อยมากนะครับ ถ้าเรียนให้ลึกลับซับซ้อนเนี่ยก็จะวุ่นวายพอสมควรเรื่องของความเครียดนะครับแล้วก็เราจะต้องไปเรียนเมื่อผ่านวิชาความแข็งแรงวัสดุ เราจะไปเรียนวิชาทดสอบวัสดุอีกทีหนึ่ง นะครับทดสอบวัสดุเนี่ยจะมีการพลอตกราฟความสัมพันธ์ระหว่าง stress strain เราอาจจะเข้าใจตรงนั้นเพิ่มเติมมากขึ้นกว่าในวันนี้ก็ได้ ผมก็ทำตัวอย่างขึ้นมาบอกว่าเป็นท่อ PVC นะครับ ท่อ PVC มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางภายใน 20 มิลลิเมตรภายนอก 80 มิลลิเมตร เราต้องนึกแล้วเนี่ยไอ้สองตัวนี้เอาไว้ใช้หาอะไร หาพื้นที่ที่ผมท้าเราไว้เนี่ย A กลมกวงเนี่ย หาได้ไหมเนี่ย A กลมกวงเนี่ย นะครับถ้าได้ก็ขอให้ได้จริงๆกันแล้วกันนะครับ เป็นเมตรไปเลยเพราะเมกะอีกแล้วนะครับ 0.02 เมตรภายนอกก็ 0.08 เมตร ความยาว L ก็คือ 5 เมตร นะครับ ตรงนี้ด้วยครับ ในรูป free body เลย ขออนุญาตใช้รูปโจทย์เป็น free body ไปเลย ยาว 5 เมตรนะครับ ตรงเส้นผ่าศูนย์กลางเขียนไว้ข้างๆก็ได้พื้นที่มันเหลือนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางภายนอก นะครับ เท่ากับ 0.08 เมตรนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางภายในโจทย์บอกมาเราทำหน่วยเมตรแล้ว 0.02 เมตร ประมาณนี้นะครับแล้วเอาไอ้ที่ว่าเนี่ยครับท่อ PVC ท่อนี้ครับเส้นผ่าศูนย์กลางเท่านู้นเท่านี้นอกในยาวเท่านี้เนี่ย5 เมตรเนี่ยนำไปทดสอบคุณสมบัติทางกล นะครับ ถ้าเรียนทดสอบวัสดุเนี่ยจะมีการทดสอบสมบัติทางกลกับทางกายภาพ ทางกลก็ เอาไปดึงไปอัดไปดัดไปเฉือน จะเกิดการวิบัติเกิดการแตกหักนี่เรียกว่าทางกล นะครับส่วนทางกายภาพตัวอย่างเช่นเราอิฐไปแช่น้ำอย่างเงี้ย นะครับอิฐแล้วก็ดูเรื่องค่าการดูดซึมน้ำเนี่ยคือดูทางกายภาพ นะครับเพราะนั้นทางกลในที่นี้คือเอามาทดสอบด้วยแรงดึง นะครับ ดึงด้วยแรง150กิโลนิวตัน ก็เหมือนกับเราให้แรงภายนอกมันนั่นแหละครับนะครับเพราะฉะนั้นถ้าดูที่รูป free body รูปนี้เราก็ถือว่าอันนี้เป็นแรง ภายนอกหัวท้ายเลยนะครับ เป็น tension หรือว่าเป็นแรงดึง นะ จนเกิดการยืดตัว4มิลลิเมตร นี่คือเมื่อทดสอบแรงดึงแล้วเกิดการยืดตัว4มิลลิเมตร4มิลลิเมตรเช่นเดียวกันครับเราแปลงเป็นเซนไปเลย1เมตรมี1,000มิล 0.04 เมตร นะครับ อันนี้ก็ตัวแปรให้เป็นเดลต้าอย่างนี้นะครับเดลต้าอย่างนี้ จะเป็นตัวสามเหลี่ยมก็ได้นะครับ พวกนี้อักษรกรีกหมดนะครับตัวพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กเราไป อะไรอ่ะถ้าสนใจก็ไปศึกษาเพิ่มเติมมาแล้วกันนะครับ มันอักษรกรีกมีอยู่เท่าไหร่จำไม่ได้ละ20กว่าตัวอะไรประมาณนี้นะถ้าไม่ผิด24ตัวใช่ไหมลูกนะเขาเอามาใช้เนี่ยเป็นสัญลักษณ์ทางวิศวกรรมทางคณิตศาสตร์ต่างๆจงหาค่าความเครียดดึงนะความเครียดดึง เพราะเราทดสอบแรงดึงไงก็ต้องหาเป็นความเครียดดึง นะครับก็คือ strain T ถ้าเปลี่ยนเป็นมาทดสอบแรงอัดอย่างเช่นเรากดคอนกรีตเนี่ยครับก็เป็นความเครียดอัดเท่านั้นเองนะครับเครียดดึงก็คู่กับเค้นดึงนะครับ แล้วก็หน่วยแรงดึงอันนี้หาไปแล้วครับ stress T และค่า modulus of elasticity ก็คือค่าโมดูลัสยืดหยุ่น ถ้าแปลเป็นไทยนะครับ อันนี้ทฤษฎีหลักเนี่ยไปดูได้เลยใน YouTube นะครับเรียกว่าค่า E นะครับ ค่า E เช่นเดียวกัน นะครับ ถ้าเป็นของความเค้นฉากจะให้เป็นตัวแปร E นะครับถ้าเป็นความเค้นเฉือนเนี่ยตัวแปรจะเป็นตัว G นะครับจะเป็นค่าโมดูลัสของการเฉือน นะครับ ถ้าเป็นความเค้นเนี่ยจะเป็นค่า E นะครับเป็นตัวแปร modulus of elasticity คำว่าโมดูลัสยืดหยุ่นหมายความว่าอย่างไรนะครับก็คือกราฟความสัมพันธ์ของวัสดุนะ ที่ท่านต้องไปสรุปมาให้ได้ เนี่ยครับ เนี่ยช่วงนี้กราฟจะเป็นเส้นตรง ช่วงนี้จะเกิดค่า E ช่วงนี้เมื่อความสัมพันธ์เป็นเส้นตรงเนี่ย E ครับถ้าดูเฉลยเลยเนี่ย เกิดจาก stress ส่วนด้วย strain ความเค้นส่วนด้วยความเครียด นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราอ่านค่าตรงนี้เราอ่านค่าช่วงที่กราฟเป็นเส้นตรงตัวตรงนี้ เราก็ได้ออกมา2ค่าถูกต้องไหมครับเราจับมันหารกันนั่นคือค่า E เท่านั้นแหละ แล้วถ้าเราหาตรงนี้ กับตรงนี้ อ่านค่ามาอ่านค่ามามันก็คือค่า E หาตรงไหนก็แล้วแต่ช่วงที่กราฟเป็นเส้นตรงเนี่ยค่า E มันจะเท่ากัน เพราะความสัมพันธ์ของ stress strain มันเป็นเส้นตรง นะถ้าเป็นตามหลักการทดสอบวัสดุหมายความว่าไงพูดซ้ำ คือมันว่ายกตัวอย่างเช่นเราทดสอบแรงดึงเนี่ย พอเราดึงมาสักพักหนึ่งแล้วเราหยุดดึง ตามทฤษฎีบอกไว้ว่าเหล็กน่ะจะหดเข้าสู่ความยาวเดิม คือเป็นช่วงที่มันยังหยุ่นตัวยืดหยุ่นได้ นะครับ ยกตัวอย่างเช่นพื้นที่เรานั่งอยู่เนี่ย ถ้าเรานั่งเนี้ยมันอาจจะแอ่นตัวนิดนึงถูกต้องไหมครับแต่ต้องเกิดขึ้นน้อยมาก แล้วพอเราออกจากห้องนี้ไปมันก็คืนตัวขึ้นมาแบบนี้เรียกว่ามันยืดหยุ่น นะครับถนนลาดยางเช่นเดียวกัน ถนนลาดยางตอนรถล้อรถยนต์วิ่งไปเนี่ยนะครับตอนเราจอดเนี่ยมันอาจจะบุ่มนิดนึง พอล้อนี้เลยตำแหน่งนี้ไป ผิวลาดยางก็คืนตัวกลับมา พฤติกรรมตัวนี้สำคัญมากที่สุดของวัสดุคือช่วงที่มันยืดหยุ่น หนังยางเหมือนกัน เราหนังยางมาหนึ่งเส้นเนี่ยออกแรงดึงไปเราคาไว้ เราหยุดดึงมันหดเข้าความยาวเดิมคือมันยืดหยุ่น มัน elastic นะแต่ถ้าเราดึงแล้วเราดึงเนี่ยดึงบ่อยๆดึงบ่อยๆบางทีดึงแล้วตะปูตอกหัวท้ายไปเลย ค้างไว้1 ปี พอสุดท้ายเอาตะปูถอนออกหนังยางเส้นนั้นก็อาจจะไม่กดหดเข้าสู่ความยาวเดิมก็ได้ อย่างนี้เป็นต้นนะ เนี่ยพวกนี้ไปดูว่ามันมีหลักการของผู้รู้ต่างๆก็พูดไปเยอะแยะ อย่าลืมนะเราเป็นนักเลือกวัสดุนะ เพราะฉะนั้นถ้าไม่เข้าใจพฤติกรรมวัสดุมันจะลำบาก วัสดุสมัยนี้มันไม่ใช่แค่คอนกรีตแค่ไม้แค่เหล็ก มันมีวัสดุสังเคราะห์อะไรต่างๆมากมาย ซึ่งค่าพวกนี้ ถ้าเป็นบริษัทเป็นมอก.มันมีมาตรฐานอยู่แล้วเข้าใจไหมแคตตาล็อกสินค้าค่า E เท่านี้หน่วยแรงคลากเท่านี้มันมีทั้งหมดแหละนะ เราก็เลือกใช้ คำนวณเท่าไหร่ก็ไปเลือกใช้มันมากกว่าตรงนี้หนึ่งนะครับ สรุปหา3คำตอบที่เกิดขึ้นในการทดสอบท่อ PVC ก็แล้วกัน เริ่มนะ ตรงนี้ขอว่าตรงนี้เพิ่มเติมหน่อยเมื่อกี้ พูดเกินไป อันนี้ว่าตรงที่มันยืดซะหน่อยดิ ใส่ระยะไปเลย เอาหน่วยเมตร 0.04 เมตร นะ มันก็ยืดรวมกันเนี่ยคือระยะยืดนะ ความเครียดดึง ถ้าหลักการในการหาเนี่ยถ้าเอาแบบไม่ยากหาง่ายมากนะครับ ให้เอาส่วนเปลี่ยนแปลง หารด้วยส่วนเดิม ในที่นี้คือในมิติของความยาว นะครับส่วนเปลี่ยนแปลงระวังเรื่องหน่วย 0.04 เมตร หารด้วยส่วนเดิม ก็คือความยาวตั้งต้นก่อนดึงคือกี่เมตรครับ5 เมตรง่ายๆ5 เมตร เราคิดเลขมาเลยอาจจะติดในเครื่องเลขว่า8 คูณ 10ยกกำลังลบ4นะครับ ในการตอบคำในตอบหน่วยของมันเนี่ย ถ้าเราไม่ตัดหน่วย เราจะคาแบบนี้ครับเมตรต่อเมตร เข้าใจไหมครับ แต่ความเครียดเนี่ย ถ้าคาเป็นเมตรต่อเมตรแบบนี้เขาไม่นิยมตอบกันแบบนี้ เขาจะนิยมตอบแบบไม่มีหน่วยหรือตัดหน่วยทิ้ง นะอย่างนี้ถือว่าถูกนะครับแต่เขาไม่ค่อยนิยม นะฮะตอนนี้เขาชอบตอบแบบตัดหน่วยทิ้ง ก็คือ8 คูณ 10นะลบ4ก็ได้ ใช่ไหมครับหรือ ถ้าเรากดตรงปุ่ม ENG ในเครื่องเลขทำไมผิดนะครับ มันจะคลายเป็น 0.008 ตำแหน่งที่4ครับ เท่านั้นเอง นะอันนี้แบบแก๊งไม่มีหน่วยนิยม เพราะนั้นก็เข้าทางเราเลยถูกไหมเพราะเราไม่ชอบเขียนหน่วยอยู่แล้วใช่ไหมเพราะเราไม่รู้จะเขียนอะไรกลายเป็นถูกทั้งนั้นในเรื่องนี้นะเพราะนั้นความเครียดไม่มีหน่วยนะครับ ถ้าจะคงไว้ก็คือเราไม่ได้ตัดหน่วยเท่านั้นเอง ในเบื้องต้นประมาณนี้นะ ตอนนี้ คำตอบแรกก็ได้คะแนนไปเรียบร้อยแล้วความเครียดประมาณนี้ นะครับถ้าไปพอดกราฟก็คือแกน x นะครับ stress คือแกน y ต่อมาหน่วยแรงดึง หน่วยแรงดึงแบบที่ท้าทายไว้ที่หัวกระดาษนะฮะ พื้นที่กลมกวงเนี่ย แต่นี่หาไม่ยากหรอกครับ เพราะว่าบอกแค่ภายนอกภายในมา กลมกวง ก็เอาสูตรวงกลมแบบโบราณโบราณเลยนะครับ คือ พายดีกำลังสองส่วนสี่ อาจจะตัวเล็กตัวใหญ่ก็แล้วแต่ท่าน อันนี้ก็เส้นผ่าศูนย์กลางภายนอกลบกับสูตรตรงเส้นผ่าศูนย์กลาง ภายในเนี่ยจะตัวตนจะมาก็แล้วแต่หรือเขียนเลขอะไรก็ได้ไม่ต้องเขียนสูตรก็ได้คิดเลขอะไรก็ได้นะครับ เอาค่ามาให้ถูกนะครับในหน่วยเมตรแล้วผมก็เขียนไว้ข้างรูปไปด้วย นอกเนี่ยเส้นผ่าศูนย์กลางภายนอก เนี่ยคือเส้นผ่าศูนย์กลางภายในเนี่ยเส้นปะเนี่ยข้างในท่อมันกลวง อย่าบ้องเกินเนาะหายได้กลมกวง พลาย เส้นผ่าศูนย์กลางภายนอก0 จุดเท่าไหร่ครับ 0.08 กำลังสองส่วน4ลบเส้นผ่าศูนย์กลางภายใน เส้นผ่าศูนย์กลางภายใน 0.02 นะครับ คิดเลขมา จะได้ 4.71 คูณ 10 ยกกำลังลบ 3 ตารางเมตร ต่อมาตัว P คำถามเดิมครับ P คือแรงภายนอกหรือแรงภายใน ภายในนะครับ ถ้าตอบเลยเนี่ยขี้เกียจเลื่อนไปข้างบนเนี่ยตอบเท่าไหร่ครับภายใน150 150แต่จะขออธิบายอีกสักนิดนึงว่า150คือตรงไหน เรากลับมาที่ตรงนี้ นะครับ เรากลับมาที่ตรงนี้ สมมติถ้าเราตัดตรงนี้ เนี่ยคือ P เข้าใจไหมครับ คือ P ตรงนี้ตำแหน่งนี้ แล้วก็แรงเนี่ยต้องตั้งฉากกับพื้นที่เข้าใจไหมครับแล้วก็อย่าบ้องเกินว่าท่อมันกวงแรงไม่มีทะลุไปไม่ใช่กันนะมันรับเพราะตรงความหนาเนี่ยเข้าใจไหมฮะตรงความหนานี้นะครับ ถ้าเราตัดจากท้ายเข้าไป P ภายในก็ตรงนี้ใช่ไหมครับ ตัดตรงไหน P ก็เท่ากันเพราะเป็นแรงตามแนวแกนเข้าใจไหมครับตัดตรงไหนตรงไหนตรงไหนก็ได้ แล้วความเค้นก็ต้องเท่ากัน เพราะตัวเศษ P เท่ากันถูกต้องไหมครับตัวส่วนคือพื้นที่ตัดที่ section 1กับ2มันก็พื้นที่เท่ากัน ขนาดเท่ากันตลอดความยาวนะครับ เพราะฉะนั้น แรงภายในอย่าลืมนะครับต้อง150กิโลนิวตันนะครับ150กิโลนิวตัน พอเสร็จแล้วนะครับ พอเสร็จแล้ว ก็ให้เอา P ไปส่วน A เท่านั้นเอง ไปนะครับผมไปฝั่งขวาของกระดาษแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นแรงดึงเนี่ยทดสอบแรงดึงท่อ PVC ก็เท่ากับ P ส่วน A ก็เท่ากับ P ส่วน A นะครับ150กิโลนิวตัน นะครับ ส่วนด้วยพื้นที่ที่หาไว้กลมกวง คูณ10ลบ3ตารางเมตร เรื่องน่าเบื่อนะครับ แรงก็ กิโลนิวตัน ต่อตารางเมตร เมกะปาสคาล 31.85 นะครับ วันนี้ได้แค่นี้ก็ยังดีครับแค่เลื่อนๆเนี่ยใช้ได้แล้วนะครับ ได้วันละอย่างพอได้วันละสองอย่างอาจจะงงเงี้ยนะครับตอนนี้ คำตอบสุดท้าย ปลายทางสุดท้ายนี่ง่ายมากครับ หาโมดูลัสยืดหยุ่น อย่างที่เราตกลงแล้วว่า ถ้ากรณีเค้นฉากก็คือค่า e ตัวแปร e เรามี stress กับ strain ไว้แล้วถูกต้องไหมครับ แล้วมันเป็นช่วงที่พฤติกรรมเป็นยืดหยุ่น เราก็เมื่อก่อนเมื่อมันเท้าความคำตอบนะครับ เมื่อก็ นะเอาคำตอบมา แต่ตอนเอามาระวังให้ดี ต้องเอาบรรทัดนี้มานะครับ เอานี้มาไม่ได้เดี๋ยวหารไม่รู้จะลงหน่วยยังไงเข้าใจไหมครับ เพราะฉะนั้นเอาบรรทัดนี้มาที่ยังคาว่ากิโลนิวตันต่อตารางเมตรแรงต่อพื้นที่นั่นเอง ส่วน strain นะครับ เอา8คูณ10ลบ4แล้วกัน เอาแบบที่ไม่มีหน่วยมา เอาแบบไม่มีหน่วยมานะอย่าแบบมีหน่วยมานะเดี๋ยวตัดไม่หมดนะ ตอนนี้เอาไม้ถูกอันนะเอาไม้ถูกอันนะเอาเพราะอะไรเพราะอะไร แทนค่าแล้วครับที่ได้มาก่อนหน้านี้31นะครับ847.13เขียนหน่วยไหมครับตัวเศษ ตัวส่วนไม่มีหน่วยครับ เพราะนั้นกดที่เลขมาได้เลขเยอะก่อนอันดับแรก นะครับ39808ปิดแล้ว9ที่หอ912.5เป็นกิโลนิวตันต่อตารางเมตรฟังนะ เพราะว่าข้างล่างไม่มีหน่วยเห็นป่ะ เพราะฉะนั้น ผมก็เคยพูดไปเยอะแล้ว ตัวโมดูลัสยืดหยุ่นเนี่ย modulus of elasticity เนี่ยหน่วยจะเหมือนกับความเค้นเข้าใจไหมครับเพราะนั้นสรุปให้มันตรงกัน พอข้างล่างไม่มีอ่ะเข้าใจไหมครับมันก็เหลือตรงนี้ก็ตัดใครไม่ได้ถูกต้องไหมครับเพราะนั้น โมดูลัสยืดหยุ่นเนี่ยหน่วยจะเหมือนกับความเค้น ถ้าเค้นเฉือนก็หน่วยก็เหมือนกับความเค้นเฉือนนะครับ ตอนนี้เป็นเมกะปาสคาล ตอบเท่าไหร่ครับ คราวนี้ไม่ค่อยเข้าท่าครับ อันเนี้ย ต้องเดินแค่นี้ใช่ไหมครับใช่ไหมครับ มันจะเป็น39808.91อย่างเงี้ย ถ้าแก้ได้ไม่อยากให้ตอบนี่มันเยอะดูไม่เห็นภาพมันควรตอบเป็นจิกะปาสคาล เข้าใจไหมครับ ถ้าจิกะก็ต้องเดินเลยเนี่ยครับ ต้องเดินตรงนี้เรามีแล้ว3เราต้องขออีก3ถูกต้องไหมครับ เดินขึ้นไปอีก3นะครับ 39.81เท่านั้นเอง นะครับไปดูเรื่องพวกนี้ดีๆ นะครับหรือนะครับ อันนี้ถ้าแก้ได้ก็จะตอบจิกะปาสคาลเลขมันโอเคกว่านะครับ ก็อย่าเพลิดเพลินกับหน่วย SI จนเกินเหตุนะครับก็อย่าลืมว่าบ้านเราก็เป็นกิโลกรัมเป็นเซนติเมตรต่างๆนะครับ เป็นเมตรเป็นตันต่างๆก็ดูให้มันเหมาะสมนะกับการคำนวณของแต่ละครั้งด้วยกันแล้วกันนะครับ ประมาณนี้นะครับตัวอย่างพื้นฐานเรื่องความเครียดนะครับหวังว่าท่านคงจะไม่เครียดตามหัวข้อเรื่องนี้นะครับ